มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดู ที่เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไก่เพิ่งมาส่ง เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นฟาร์ม ทั้งฟาร์มหอยฟาร์มไก่ แล้วก็ที่ปลูกผักเราจะอยู่ในนี้ เป็นความลับนิดนึง บรรยากาศโดยรอบ อันนี้จะเป็นฟาร์มไก่ชนนะครับ แต่เราจะไม่แวะ อุ้ย เราจะมานี่ หลายชั้นมากเพราะว่าเราป้องกันงู เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหนองน้ำ มี อันนี้บ่อแรก เราว่ากะจะเลี้ยงหอยเลี้ยงปู แต่เราลงกุ้งฝอยไว้อยู่ กุ้งฝอยนี่คือเราก็หาตามทอคลองน้ำเนี่ยแหละ มาขึ้นมาเพาะ แต่เรารู้สึกเหมือนกุ้งฝอยเหมือนจะไม่มีเลย เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง ไปบ่อที่สอง บ่อที่สองเนี่ย บ่อที่สองนี้เรา บ่อที่สองนี้ เราเลี้ยงแบบจริงจังละ เป็น อ่า เลี้ยงหอยขมนะครับ ถ้าใครจะเห็นก็เดี๋ยวเราให้ดู นี่บ่อที่สองก็ลงไปแล้วว่า ปึ๊บ เราแวะมาดูหน่อย ดูเขานั่ง ดูเขานั่ง ดูเขานั่งสบายใจเลยอะ ดูเขานั่งสบายใจเลย เราแวะมาดูหอยกันก่อน นี่นะครับ อันนี้คือเราแวะมาดูหอยด้วยนี่ อืม ตัวใหญ่อยู่ และต่อมา นี่นะครับ แม่ไก่สาว อ้าว อ๋อเขานอน ไอเรานึกว่าไก่ตายเถอะ เราจะมองดูนะครับว่ามีไข่หรือยัง ยังไม่มีไข่ มีทั้งหมดสิบตัวนะครับ รอบนี้ลองเลี้ยงดู เดี๋ยวเราไปดูน้ำข้างในน้ำ น้ำ เรามีน้ำสองที่ มาดูก่อนว่าน้ำแห้งไหม ขี้ไก่เต็มเลย เราก็ต้องระวังทั้งขี้ไก่ แล้วก็น้ำ อ๋อน้ำยังอยู่ โห ขี้บนนี้ด้วย อันนี้เราเตรียมอาหารไว้ในนี้เลย แล้วก็ โกย เพื่อหากิน อันนี้เน้นหากิน เผื่อมันเคลียร์ ปิดไว้ก่อน เผื่อมันเคลียร์ ลุ้นนะครับ ไข่จะออกวันไหน ตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็น แม่ไก่ชน นะครับ จะมีลูกไก่แล้วก็แม่ไก่ชนเอาไว้เพาะขาย ที่เราเห็นก็ยังไม่มีไข่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งว่า ไข่จะออกวันไหน ไก่เหล่านี้ก็ไม่กลัวคนเท่าไหร่นะ ก็อยู่ได้ มันก็เดินรอบๆ เพิ่งมาเมื่อวานตอนเย็นวันที่ หก สิงหา เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าไก่มันจะออกไข่วันแรกวันที่เท่าไหร่ ไก่มานี่วันที่หกสิงหา นะครับ เราลุ้นกัน ว่า จะมีไข่ให้เราสักใบไหม หรือว่าเลี้ยงไปแล้วไม่มีไข่เลย แต่เขาบอกว่าเป็นไก่สาวพร้อมไข่ เราซื้อจาก Facebook ใน ใน อ่า จำชื่อไม่ได้อะ หอ หอจกเกาะโพมั้ง เดี๋ยวเราขึ้นไว้ข้างๆให้ละกันว่า เผื่อใครสนใจนะครับ เขา เขาขายตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ส่งขั้นต่ำ สิบ ตัว เราเลยทดลองมา สิบ ตัวเลย ก็แป๊บเดียวนะ ส่งตามรอบ เราไม่ได้สั่งปุ๊บเราได้เลย เขาจะส่งตามรอบ ก็ไก่ก็แข็งแรงทุกตัวนะ เดินได้ทุกตัว เราก็ไม่รู้ไก่แข็งแรงดูยังไง ใครมีที่เลี้ยงก็ลองเอาไปเลี้ยงดูนะ เพราะว่า จะได้ประหยัดช่วงนี้ ประหยัดได้ต้องประหยัด เผื่อเราขายได้ด้วยนะครับ อี พี นี้ไปก่อนกับไก่ สาวพร้อมไข่นะครับ อี พี นี้ไม่มีบ๊อบบี้มาเนื่องจากเพิ่งอาบน้ำเสร็จให้เขา ไปละ